สวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ คลิปนี้เราอยู่กับคลิปแนะนำเกม NFT ต้นน้ำเกมใหม่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม HeroesTD ครับ เกมแนว Tower Defense ครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับผู้เล่นมีหน้าที่ที่จะต้องป้องกันฐานจากศัตรูที่บุกเข้ามาครับ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะได้ฮีโร่พื้นฐานมาทั้งหมด ห้า ตัว เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Play to Earn นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่น่าสนใจอีกหนึ่งเกม เอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้เร็วๆนี้เตรียมเปิดให้เล่นแล้วนะครับ ณ ตอนนี้เราสามารถดาวน์โหลดทดสอบเล่นได้แล้วนะครับ ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ลิงก์ยังไงจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกัน ส่วนเหรียญนะครับในเกมนี้เขาจะใช้ด้วยกันทั้งหมด สอง เหรียญหลักๆนะครับ ได้แก่เหรียญ ซี จี ซี แล้วก็เหรียญ เอช ที ดี จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง เหรียญ เหรียญหลักของเขาเหรียญ เอช ที ดี เนี่ยเพื่อนๆจะได้ตอนที่เพื่อนลง Arena หรือว่าโหมดจัดอันดับนะครับโหมด พี วี พี ของเขานะครับ ยิ่ง rank สูงหรือว่าทำคะแนนได้เยอะก็จะได้เหรียญกลับมานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญก็คือเหรียญ ซี จี ซี เนี่ยเขาบอกว่าเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญภายในเกมของเขา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเอาไว้ทำอะไร แต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเหรียญที่ไม่จำกัดนะครับ เป็นเหรียญไม่จำกัด แต่ถ้าเป็นเหรียญ เอช ที ดี เนี่ยจะเป็นเหรียญหลักของเขาที่เราสามารถที่จะเอาไปแปลงเป็นเงินได้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองหาหรือว่าลองดูนะครับเหรียญ เอช ที ดี เนี่ยมีราคาณตอนนี้ หนึ่ง เหรียญราวๆประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ตัวเกมผมว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆ ใครที่ไม่เก่งในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับ แล้วก็รูปแบบ ยู ไอ ต่างๆ ตัวละครของฮีโร่เนี่ยค่อนข้างน่ารัก จริงๆแล้วตัวเกมไม่มีอะไรเลยครับ ตามที่คนเห็นเลยนะครับ หลักๆ ด้านล่างก็จะมีฮีโร่แล้วก็หน้าหลักนะครับ หน้าฮีโร่ต่างๆนะครับ ตัวฮีโร่เนี่ยก็จะมีแบ่งทั้งหมดก็จะบอกท่าต่างๆนะครับ แล้วก็ status ต่างๆ รวมถึง skill นะครับ ยิ่งเราสุ่มได้ตัวที่ดี เราก็มีโอกาสที่จะขึ้น rank ได้สูง อาจจะเป็นเกมที่ต้องลงทุนหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเสียตังค์กันสักนิดหนึ่ง ตอนนี้เขาก็มีให้เราทดสอบอยู่ไม่กี่ตัวนะสำหรับฮีโร่ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ เราเข้าไปดูได้นะครับณตอนนี้ก็จะมี rank นะครับ rank ต่างๆ ให้เราได้ดูนะครับ แล้วก็มีการแข่งขันต่างๆนะครับ มีโหมดการต่อสู้ แล้วก็การแข่งแบบคู่ เกมนี้เนี่ยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือเขามีภาษาไทยให้เราด้วยนะครับ แต่ว่าภาษาไทยเท่าที่ดูก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นก็แล้วกันนะครับ ว่าตัวเกมรูปแบบเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวมาลองกันนะครับ อ่า จับคู่แล้วนะครับ เกมจะเป็นแนวตั้งนะ ทุกคนจะเป็นแนวตั้ง ตัวเกมจะประมาณนี้เลยนะ นี่ครับ เราก็ต้องซื้อฮีโร่ก่อนครับ ตัวฮีโร่เราสามารถดึงได้ นี่ดึงขึ้นมาครับ เราก็วางฮีโร่ได้เลยนะครับ เราพยายามอย่าให้พวก monster มาทำลายปราสาทเรานะครับ เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ อัพตัวฮีโร่ได้นะครับ อัพเลเวลฮีโร่ได้ ฮีโร่แต่ละตัวเขาก็จะมี skill เห็นไหมมี skill นะครับ นี่ผมพยายามวางให้มันห่างๆกันนะครับ ตอนนี้เหมือนกับฝั่งนู้นก็ก็หนักหน่วงเหมือนกันนะ แต่ผมเกือบโดนแล้วนะ ผมต้องวาง เอ้ย เข้าไปหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ย ตอนนี้ต้องเลื่อนมาแล้วฮะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นะครับจริงๆเรามีสองตัวเราสามารถรวมเป็นเลเวลเพิ่มหรือว่าฮีโร่เพิ่มได้นะครับแต่ผมว่าดูดิโอ้โหมันเยอะเยอะแบบจัดๆเนี่ยไม่ไหวเห็นไหมเนี่ยครับแนวเกมจะเป็นประมาณนี้จริงๆไม่ยากนะ อยู่ที่เราจะตั้งเอาไว้นะครับว่าฮีโร่แต่ละตัวมัน support ยังไงนะครับเดี๋ยวเราผมลองเล่นเป็นแบบแบบคู่นะครับเล่นเป็นแบบคู่ก็แล้วกันลองดูครับใครที่เล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งกว่าผมนะเพราะผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้สักเท่าไหร่วางเหรียญไปก่อนเลยครับโอเค ซื้อมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ลากมาได้นะครับ สามารถอัพอัพเลเวลได้นะทุกคนอัพให้เป็นเลเวลสองได้ รวมมาวางด้วยกันเห็นไหม มันจะเป็นตัวฮีโร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกตัวหนึ่งแต่พยายามอย่าให้มันเข้าปราสาทนะ เข้าปราสาทแล้วแพ้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้านี่หงอคงครับหงอคงจะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะวาง ไม้เท้าของเขานะครับ วางกั้นเอาไว้ไม่ให้ monster เข้าไปทำลายปราสาทของเราตอนนี้เหมือนกับผมใจนี่นะผมต้องลากมาให้เพื่อนช่วยด้วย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 โอ้ยไม่ไหว เยอะเกินเยอะจะจัดครับเหมือนตัวละครผมไม่ค่อยแรงนะ ฝั่งนู้นก็ไม่ค่อยแรงนะครับ โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเฮ้ยช่วยก่อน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  หงอคงช่วยก่อนโอ้ยไม่ทันครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เล่นไม่ยากนะทุกคนในแต่ละครั้งเราก็จะได้เหรียญ ซี จี ซี มานะครับ นี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเป็น เขาเรียกว่าไงลองทดสอบมันก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับตัวเกมก็จะประมาณนี้นะตัวเกมน่ารักนะครับลองไปโหลดกันนะครับแล้วก็ ลองไป ศึกษาดูนะครับเป็นเกมแนว NFT ต้นน้ำอีกหนึ่งเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็สามารถเล่นได้นะครับเพราะว่ามันเล่นบนแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับลองไปศึกษาดูนะครับวันนี้ก็เอามาฝากเหมือนเดิมยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็แล้วกันแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ถ้ามีเกมอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะมาฝากอีกไงเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปแนวนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยก็แล้วกันเราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับยังไงใครสนใจดาวน์โหลดได้แล้วไงลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะจ๊ะบ๊ายบายครับ